ครับสวัสดีครับวันนี้ จะพามา ขุด ต้นเท้ายายม่อมนะครับเท้ายายม่อมหนึ่งในยาห้าราก นะครับยาเบญจโลกวิเชียรนะครับ <coughs> อันนี้เป็น ต้นเท้ายายม่อม นะครับ ต้นและใบนะครับลำต้นจะเป็นออกสีเขียวนะครับส่วนปลายส่วนโคนก็จะออกสีน้ำตาล ส่วนปลายก็ส่วนโคนก็จะออกสีน้ำตาลในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับนี่สีน้ำตาลแบบนี้ เขียวน้ำตาลนะครับส่วน มาก็จะเป็น อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ต้นนี้นะครับเดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวผมจะขุดเป็นต้นตัวอย่างนะครับเฉพาะต้นนี้และรากนี้นะครับ ราก อันนี้รากส่วนรากจะอยู่ด้านล่างนะครับรากแต่ส่วนตรงนี้ตรงรากช่วงนี้นะครับจะใหญ่กว่าลำต้นนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นลำต้นที่ ใหญ่ที่สุด นะที่เราขุดมาแล้วเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ นะครับหรือขนาดนี้นะครับ มันอยู่ที่บางพื้นที่นะครับแต่ว่าใหญ่สุดก็จะประมาณนี้ครับถ้าอุดมสมบูรณ์นะครับ อุดมสมบูรณ์ก็จะประมาณนี้ ครับ อันนี้ตรงเท้ายายม่อมนะครับเท้ายายม่อม เท้ายายม่อมมี2ชนิดนะครับมีเท้ายายม่อมแป้งนะครับที่เอาไว้สำหรับทำแป้งทำขนมนะฮะ อันนี้จะรกนิดนึงนะครับ พื้นที่นี้จะรกนิดนึง นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู ข้อแตกต่างระหว่าง ต้นกับรากอันนี้วันก่อนเรามาขุดไว้นะครับ เรามาขุดไว้ อันนี้คือต้นตอที่ ของเก่านะครับอันนี้ขุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็จะเริ่มแตกนะครับ เท้ายายม่อมแตกง่ายนะครับถ้าอยู่ในพื้นดินแล้ว อันนี้คือต้นที่เราตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ จะมีรู นะครับ เมื่อแห้งแล้วจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ที่เราซื้อกันในร้านขายยาก็จะมีรู นะครับมีรูแบบนี้นะครับ นี่มีรูเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูเนาะ ว่า อันนี้ผมดึงออกเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้รากเท้ายายม่อมเนี่ยนี่ต้นนะ ต้นมีรู นะครับลองดูนะครับ อันนี้พอมาถึงตัวรากจะใหญ่กว่าลำต้นนิดนึงนะครับ แต่ไม่มากเห็นไหม รากเท้ายายม่อมจะไม่มีรูนะครับ รากเท้ายายม่อมจะไม่มีรู ดึงขึ้นมาเลย เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนดินมันนุ่มชุ่มน้ำนะ ดินมันชุ่มน้ำก็เลยดึงง่ายหน่อย อันนี้ไม่มีรูนะครับ แต่ว่า ด้วยความว่าตรงนี้มันเป็นหิน รูลักษณะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับรากเดี๋ยวนะผมดึงให้ใหม่ ดึงให้ดู นี่ครับ อันนี้ที่ดึงมาใหม่ๆเลย สังเกตง่ายๆจะไม่มีรูนะครับ รากไม่มีรูนะครับ จะมีรูก็คือ จากโคนต้นเลยนะครับมาไม่เกิน 2 นิ้วถึง3 นิ้วนะครับ ไม่เกินนี้ ครับ ไม่เกินนี้ โอเคโอ้หมด โอเคครับ